ครับก็มีเพื่อนสมาชิกอยากเห็นมะนาวที่ผมทำนะนอกฤดูปีนี้ โดยรวมก็พอจะดูได้นะครับ ก็ไม่ถึงกระดกมาก ชุดนี้เป็นสองร้อยต้นนะที่ว่าผมทำชุดแรกๆคือต้นใหญ่ๆหน่อย ตอนนี้สูงสูงก็ ท่วมๆหัวผม ถ้าเกิดผมยืนที่ ที่พื้นนะครับ อ่าต้น <coughs> หกสิบไม่ใช่หกสิบเอ็ดอ่าเป็นเนินดินเนี่ยจะสูงประมาณอ่าหกสิบถึงแปดสิบ ก็แล้วแต่ที่มันยุบตัวนะครับ ต้นนี้ก็สูงกว่าผมอ่ะก็ตีซะถ้ารวมก็คือสองเมตรถ้าจากพื้นขึ้นไปแต่ว่า <coughs> ต้นเนี่ยจะ ถ้าเกิดเอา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 เนินดินออกเนี่ยจะสูงก็พอๆกับผมมาร้อยแปดสิบ <coughs> ที่จริงๆคือไม่ผมยังไม่อยากให้มันแทงเป็นเป็นตาดอกออกมาในชุดในช่วงนี้นะเพราะว่า ถ้าได้ราคาดีที่สุดเนี่ยคือต้องเป็นต้นต้นเดือนหน้า แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับบ่อยแล้วก็เกือบทุกวันก็มีการแทงออกมาก่อน ทั้งๆที่เรายังไม่ได้บังคับ <coughs> ชุดนี้คือผมพ่นสารพระโคบิวทราโซลครั้งที่สองไปเมื่อประมาณ ห้าวันที่แล้วครับคือเป็นครบหกสิบวันหลังจากตัดยอดแล้ว <coughs> เสียงผมจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายช่วงนี้ ก็มีการแทงเป็นตาดอกออกมาก็ต้นนี้ต้นนี้รู้สึกใช้ได้เลยครับดกมาก ที่ผมคาดไว้ว่าคือว่ากิ่งหนึ่งประมาณ สิบลูก ต้นหนึ่งถ้ามีสิบกิ่งก็คือสองร้อยลูกต่อต้น <coughs> แต่ต้นนี้น่าจะเกินเพราะว่า มันมันเยอะมากแล้วก็ ทีนี้ผมก็กังวลอยู่ว่า ผมอาจจะต้องค้ำไม้แต่คือ คือความคิดแต่แรกเริ่มคือผมจะไม่ค้ำนะนี่ผมจะลองดูว่าผมจะไม่ค้ำแล้วจะสามารถอยู่ได้ไหม โดยรวมจะออกมันเป็นตาตายอดนะครับก็มีบางบางบางเอ่อ <coughs> บางยอดเนี่ยที่ออกมาแล้วเป็นตายอดก็มีแต่ว่าโอกาสที่ เราจะได้ดอกจากตาข้างเนี่ยจะมีเพราะว่า เราสะสมอาหารให้สำหรับต้นเนี่ยพอแล้ว อันนี้เป็นตาอันนี้เป็นยอดออกมานะครับ แต่ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก่อนประมาณสัก ห้าถึงประมาณห้าวัน <coughs> เอาห้าถึงเจ็ดวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พ่นสารอีกตัวหนึ่งเพื่อจะให้ทำลายการพักตัวของตาก็คือโพแทสเซียมไนเตรต การแทงยอดก็น่าพอใจนะครับต้นนี้แต่ว่าที่ไม่พอใจคือว่าอยากจะให้มันออกออกมาช่วงต้นเดือนหน้ามากกว่า ส่วนที่ต้นยังนิ่งๆอยู่เนี่ยคือผมจะชอบมากคือว่ารู้แล้วว่าต้นนี้สภาพพร้อมที่สุดที่จะเป็นตาดอก <coughs> ต้นนี้คือไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแต่ผมก็ทำเพราะว่ามันโตได้ที่แล้ว คือพอดีว่าไปเจอดินด่างเข้าก็เลยลักษณะใบก็จะเล็กก็เหลืองหน่อยแต่ว่าการติดดอกก็ใช้ได้อยู่ <coughs> เป็นเป็นตาตาดอกออกมานะครับ วันนี้กะว่าจะพ่นพ่นปุ๋ยทั้งใบนะครับก็สูตรตัวหลังสูงเหมือนเดิมแต่ว่าฝนตก แต่คงคิดว่าจะพ่นนะผมเพราะว่าตกไม่เยอะ สภาพหลายต้นคือน่าพอใจครับว่าคือจะนิ่งมากแล้วก็ที่มีแทงยอดคือเป็นดอกออกมาเลย ต้นนี้ก็คือเป็นตาดอกเกือบทั้งหมดเลย ก็คาดไว้ว่าแค่ต้นหนึ่งก็ร้อยลูกปีนี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่โตเต็มที่ก็รู้แล้วแต่ว่า ต้นหนึ่งน่าจะเกินฮะแต่เฉลี่ยก็คือว่าพอใช้ได้อยู่ ถ้าขั้นตอนสุดท้ายของ การทำนอกฤดูเนี่ยก็คือการงดน้ำนะครับแต่ว่าถ้างดไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเรา เราเตรียมต้นพอแล้วพร้อมแล้วคือว่าสะสมอาหารพร้อม เพราะฉะนั้นการติดดอกเนี่ยไม่ยาก <coughs> การติดผลก็จะง่ายเพราะต้นสมบูรณ์ หลักๆการทำนอกฤดูคือต้นต้องสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ผมก็ที่จริงมีหลายท่านอยากจะเห็นแต่ว่าผมยังไม่ให้มีเวลาที่จะถ่ายรูปไปลงเพราะว่า คือต้องไปกลับไปกลับตลอดแล้วก็มันจะเวลาไม่ค่อยทันนะครับ <coughs> อันนี้ก็ออกเป็นช่อ ถ้าดูถ้าได้ดูแลใกล้ชิดกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้เพราะว่า บางครั้งผมจะพ่นปุ๋ยทั้งใบที่ลักษณะเป็นตัวตัวหน้าเป็นศูนย์เนี่ยจะห่างไปนิดนึง เพราะจะใช้ตัวหน้าเป็นศูนย์เนี่ยมันจะกด กดให้ตายอดเนี่ย สามารถกดอยู่ได้มากกว่านี้ ช่วงนี้จะช่วงอยู่ในช่วงที่ระยะการงดน้ำนะครับ แต่ว่าคิดว่าคงจะงดไม่ได้เพราะว่าฝนตก แต่ว่าถ้าเกิดเราเตรียมต้นดีแล้วเนี่ยการงดน้ำก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะว่าเรา คือผมใช้ใช้สารพาโคบิโซนตามแนวของท่านจันทรวีเศรษฐภักดีเนี่ย เพื่อจะหยุดการเจริญเติบโตทางด้านกิ่งใบ คือไม่ใช่เชิงหยุดทางทีเดียวนะครับคือว่า ลดมัน ถ้าลดได้เนี่ย <coughs> ต้นนี้ยังไม่ออกนะครับก็นิ่งๆช่างมัน ดีแล้ว อันนี้ก็แทงมันยอดออกมาแล้วตาดอกออกมา อันนี้เป็นตายอด อันนี้ปัญหาคือผมตัดมัน ตัดกิ่งของมันเนี่ยลึกเกินไป แต่ก็ยังมีเป็นตาดอกออกมานะครับต้องดูหลังจากนี้คือว่าเดี๋ยวจะพ่นโพแทสเซียมไนเตรตนะครับเพื่อทำลายการพักตัวของตา อันนี้ก็เป็นตายอด แต่ว่าข้างหลังก็เป็นตุ่มอยู่ข้างล่าง ตอนนี้ก็แตกออกมาเป็นดอกแล้วครับ ก็ผสมกัน <coughs> หลักๆคือต้นต้องสมบูรณ์นะครับ ถ้าไม่สมบูรณ์นี่พูดยาก อันนี้เป็นช่อใหญ่ ทางด้านนู้นเป็นชุดที่สองที่จะทำนะ แต่ว่าต้นเล็กกว่าต้นต้นจะเล็กกว่า สองร้อย ต้นแรกที่ผมทำ ปีหน้าคงจะ จัดหนักกว่านี้ครับ ต้นนี้ก็ไม่รักดีครับ แทงเป็นดอกออกมาก็ ใช้ได้เลยครับ ใครเห็นคงต้องชอบ เพราะต้นเล็กครับ ใช้มือเด็ดเอา แต่ความคิดผมคือว่าจะไม่ใช้ไม้ค้ำนะครับ จะใช้การตัดแต่ง เพื่อสร้าง balance ให้กับต้นมัน แล้วก็ สามารถยืนด้วยตัวมันเองได้ ไม่ต้องใช้ไม้เข้าไปช่วย ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ การทำแล้วก็ดู ถ้าสงสัยก็สอบถามมาในเว็บ หรือว่าโทรศัพท์สอบถามตามเบอร์ที่ผมลงไว้ให้นะครับ หลังจากนี้ประมาณสักสิบวันเนี่ยผมจะลงให้ใหม่ ก็ช่วงนั้นคือว่า พ่นโพแทสเซียมไนเตรตแล้วก็ ดอกก็น่าจะมีเยอะกว่านี้ <coughs> แต่ส่วนที่ต้นที่ออกมาแล้วก็คงต้องปล่อยก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้า มันยังไงคืองดน้ำไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝนตกหนัก ก็ถึงไม่หนักมันก็ตกเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนดินมีความชื้นสูง แต่ว่าปุ๋ยทางดินเนี่ยผมให้เป็นตัว ตัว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 ท้ายตัวท้ายสูงอยู่แล้ว เป็นสิบห้า ห้า ยี่สิบก็ได้นะครับ เพื่อการสะสมอาหารของระบบรากของมัน นี่ต้นข้างๆครับ <coughs> ที่เป็นยอดออกมาก็มีนะครับ แต่ว่าต้องดูหลังจากนี้คือว่าถ้าสะสมอาหารพอแล้วก็ มีช่วงที่งดน้ำได้นิดนึงเนี่ยให้ตาดอกฟอร์มแหละโอกาสเป็นดอกก็คือต้องจะมีแล้วก็ ดอกที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นตาข้างแทนตายอดอาจจะไม่ได้ จะเป็นตาที่อยู่ข้างล่างออกมา เป็นอ่าเป็นเป็นผลที่มี คุณภาพรองลงมานะครับ <coughs> ขอโทษทีนะ ถ้าผลที่มีที่อยู่บนยอดอย่างนี้ที่ออกมาพร้อมยอดเนี่ยจะเป็นคุณภาพดีที่สุด <coughs> คือดอกที่ผลที่ผมต้องการคือดอกลักษณะอย่างนี้นะครับคือได้ผลดีที่สุดเพราะมันจะมีใบเลี้ยงออกมา อย่างนี้ครับดีจะดี อันนี้ครับคุณภาพจะรองลงมาคือเป็นตาข้างออกมาแต่ว่าก็ใช้ได้ครับ ถ้าเราบำรุงดีๆลักษณะลูกคือจะใหญ่เหมือนกัน <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าการทำนอกฤดูโดยที่เกษตรกรใช้ ปุ๋ยปุ๋ยหรือว่าสารเข้มข้นเพื่อทำลายหรือว่าปิดใบให้มันร่วงเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ไม่น่าจะทำนะเพราะว่า จะทำให้ต้นทรุดได้ เพราะไม่มีใบเนี่ยสร้างอาหาร พอติดผลแล้วเนี่ย ใบที่สร้างอาหารผลก็ดึงไปหมดระบบรากก็จะไม่ได้อาหารเพราะฉะนั้นต้นจะทรุดนะครับ ก็ลองศึกษาการทำนอกฤดูให้ให้ดีก่อนค่อยทำ เพราะงั้นเพราะถ้าทำอย่างนั้นต้นจะอายุไม่ยืนแป๊บเดียวก็จะตายแล้วเพราะว่ามันไม่มีอาหารที่จะไปเลี้ยง ทั้งผลทั้งดอกทั้งใบทั้งราก คือซิงค์หกจุดนะครับที่ที่ที่ต้องจะต้องใช้อาหารเนี่ย จะมีการแข่งแย่งกันจน ต้นจะตาย เพราะฉะนั้นการที่ปลูกแล้วต้นอายุ อายุสั้นเนี่ย การทำนอกฤดูแบบว่าปิดใบเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการทำนอกฤดูต้องต้นต้องสมบูรณ์นะครับ ในต้นต้องสมบูรณ์ด้วยก่อน ก็คงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้เพราะสงสัยผมคงต้องพ่นปุ๋ยทางใบเสริมหน่อย แต่คงก็ช่วงนี้ต้องเป็นตัวหน้าต่ำเออ <coughs> ตัวหน้าต่ำนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวหน้าสูงเนี่ยดอกอาจจะร่วงเพราะว่า ถ้าไนโตรเจนมากเนี่ยจะไปเร่งการแทงยอดออกมาเพราะถ้าเกิดเป็นแทงยอดปุ๊บเนี่ย ซิงซิงซิงหรือส่วนที่ใช้อาหารเนี่ยยอดจะใช้มากกว่าเพื่อนนะ ดอกอาจจะร่วง เพราะงั้นต้องเอาตัวหน้าต่ำๆไว้ก่อน ช่วงติดดอก พอกลีบดอกร่วงค่อย ค่อยอัดฉีดด้วยไนโตรเจนสูงหน่อยนะครับ ก็สวนผมคงพอดูได้นะครับรกไปนิดนึงก็ขออภัยด้วย ก็โชคดีครับ